สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อู๋นำไชยกับอน้ำโชค ตามกันต่อคลิปที่3ครับ โอ้กินหยังน้อแม่ปุ่งแม่
กินมักซี่ดา
มักซิดา ท้องใหญ่ขนาดครับท่านผู้ชม หมดนะครับใส่เบอร์17พร้อมบ่แม่นออก17บ่งวดนี่ ใบให้แล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตามกันต่อคลิป3บางหันไทยวัวเนาะ
ค่ะ
มาไทยเป็ดบัดนี้เฮา นี่ครับอยู่กับธรรมชาติอีสานบ้านเฮา ก็มีซ้ำนี่แหละครับ มันกะเน่าบาดนี้ สุดยอดเลย เป็ดกะลึงพ่อเป็ดบาดนี้ครับท่านผู้ชมพูดนะครับโยกให้เพิ่งพร้อม โอ้พูดนะ เป็นแดแน่นอนครับทางบ้าน FC ฝนตกดีบ่ครับ อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ FC ลางท่านเพิ่นก็ติดตามอยู่ไกล เมืองนอกเมืองหน้าก็มี ส่วนมากจะอยู่ต่างจังหวัดหลายกว่านี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา มันส่วนไว้กับท่านได้ไปขุดเอาออกขึ้นรถอยู่เนาะออน้ำโศก
แม่ค่ะ
พุ่นนะครับ สงสัยสิเน่าหมดเลยล่ะครับรถก็ลงบ่ได้ มันลมครับผม มันติดลมลงไปก็เสียเวลาบ่ได้ขายมัน เดี๋ยวรถมาส่วนออกอีก
มาดึงกัน
เสียเวลา ก็เลยบ่ได้ลงไป มันปลูกผิดทีเนาะ ปลูกใช่ไฮหน้า
ว่าฝนมันดีโพด
ฝนมันดีโพดติ
ค่ะ
นี่แหละครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พานทองเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลข3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างมาให้ FC ทางช่องครับ นี่แหละครับวันที่1ตุลา68มักกะจัดขัดกะพานเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายของพอเปิ้นอีกครั้งมีให้เห็นครับ เลขเพิ่นแต่ละงวดกะ มี2คลิปนี่แหละครับแต่ว่า บ่ได้หลายคืออย่างที่คิดเด้อครับแต่ละคลิปเพิ่นก็ให้เคียละ2คู่ถ้า2คลิปมีโค้งสุดท้ายกับโค้งแรก ร่วมกันก็เป็น4คู่ครับผมนี่แหละครับบ่หลายหาง บ่หลายตัว ค่ะ พอเพิ่นจะคำนวณสูตรได้เนาะครับ มีโค้งแรกโค้งสุดท้าย ค่ะ ทุนน้อยจัดด่วนได้ครับผม บางเทีก็ออกล่างไปอยู่โค้งแรกโค้ง2ก็สิออกบนประมาณนี้ครับเคยมีมาก่อนครับ นี่แหละครับ พระอาจารย์พานทอง โอ้บรรยากาศทางมาครับผม นี่แหละครับอัดคลิป3ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ หากินข้าวอาบน้ำแต่งตัว หันเพิ่นมาสวนมันเร็วก็สิได้ขุดเร็วเนาะหอน้ำโชค
ค่ะ
แต่ว่าฝนนี่อย่าตกเร็วเด้อ
<laughs> มันขึ้นแล้วบัด
คือมื้อวานก็ตกแห้งขนาดเนาะหอน้ำโชค
แห้งอยู่ค่ะ
คันตกคือมื้อวานนี่คิดว่าเฮาสิได้ ขนขึ้นรถบ่ล่ะ
ถอยออกเนี่ย
โอ้เสียดาย
มื้อคืนก็ตกแห้ง
คือคืนก็ตกแฮงรถก็ลงบ่ได้แหล้วเนาะคันตกอีก
ค่ะ
ลงได้แต่รถไถล่ะครับท่านผู้ชม
รถไถลางเทื่อก็อันนี่ ลมอีก
บางทีก็ล่มอีกยากครับ นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา ไปไสมาไสก็มีอุปสรรคคือกัน แต่ว่าสุดท้าย ก็แล้วคือเก่านี่แหละครับ ลำมันก็เลี้ยงไว้หลายแล้วครับ รอปลูกครับผม
ซุมนี้เพิ่นน่าจะบ่เอาแล้ว
เพิ่นบ่เอาติ
น่าจะแม่น
เพิ่นตัดออกมาจากไร่เพิ่น หลายๆไร่
เพิ่นปลูกเบิดแล้ว
สาลี่ก็มีตัวนี้ สาลี่ก็มี นี่แหละครับ มีสุยาง ไว้แต่ขนมันแม่นบ่อันนี้ออนำโชค
ไว้ถ้าแก่เฟียงบ่
โอ้
แก่หญ้า
แก่หญ้าติ ขนมันก็ได้ แต่ว่าส่วนมากไปแก่หญ้ายางบ่มีดอกยาง
ค่ะ
เอา นี่ครับท่านผู้ชม อาจารย์พานทองวันที่1ตุลาคม68ครับ3ตัวบน832 2ตัวล่าง35ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทอง มาให้ FC ทางช่องด่วนๆแล้วเด้อครับผม มักกะจัดขัดกะผ่านครับเป็นเพียงตัวเลขนำมาให้ทุกท่านครับ นี่แหละครับ มีตัวใดมักบ่น้อครับท่านผู้ชมเลขบ่หลายหางครับผม3ตัวบนกับ832แค่นั้นครับตัดเลน83 82 32ไปจังซี่เนาะครับ นี่แหละครับ2ตัวล่างก็จะมี35เม็ดเดียว หรือว่า FC จะไปกับ53จังซี่เนาะครับ กับบ่เสียหาย นี่แหละครับอน้ำโชคมักตัวใดในนี่บ่หลายตัวดอกตัดเลนเอาก็ได้ มักตัวใด
มักหา
หายังละบาดนี้
53
53ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเห็นตัวใดก็มักตัวนั้นแหละครับอน้ำโชค ทั้งเทียบอกไปบอกมาเป็นโชคเนาะ
ค่ะ
ฟังแต่เสือเนาะออมนำโชค
โอ้
เคยแม่นอยู่ดิ บอก
662แม่นบ่
ตัวใดก็มาตัวนั้นคือยังเลขลาวเลขไทยนี่แหละครับเลขไทยพ่อใหญ่เอาเลขลาวพ่อใหญ่เขาบ่น้ำโชค
มื้อคืนเข้า08
เมื่อคืนเขา08ครับท่านผู้ชมเลขพ่อใหญ่ล่างหรือบนล่ะบัด
ลางแม่นบ่วะลาง
โอ้
น่าจะลาง
เข้าล่างครับท่านผู้ชมพ่อใหญ่ แม่นบ่น้อหรือว่าอู๋นำไชยบ่ทันได้เบิ่งครับ นี่แหละครับ เอาน้ำโชคตามเลขลาวพ่อใหญ่เข้าแล้วเนาะ
ค่ะ
กลับมา
หลังจาก บ่เข้าหลาย
หลังจากบ่เข้าหลายซึ่งบ่ได้ลงเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ โอ้ลมเย็น
อืมลม
สุดยอดเลยมันคือลมมาทางนี้เนาะบาดนี้ ว่าคือครึ้มแต่เนาะทางหน้า เฮ็ด เฮาต้องฟ้าวเฮ็ดเดียวน้ำโศกเนาะ
ค่ะ
คือแบบว่าเฮาแล้วให้พุ่นแล้วเฮาก็ กลับมาเฮ็ดปุบปับไปเลย สิทันอยู่ดิแต่ว่าพยากรณ์อากาศบัดนี้
ทัน
ตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้ว
ฝนสิตก
บ่รู้สิเซามื้อใด ยังกำหนดบ่ได้
ทางพู้นแฮ่งครึ้ม
ถ้าฟ้าวเฮ็ดก็คาเดียวซ้ำมีคน นี่แหละครับท่านผู้ชมมันก็ หลายอย่างหลายขั้นตอนเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ เอาบรรยากาศ โอ้ ปีก็มีตัวนี้ อ.นำโชค
ค่ะ
เอาไปกินกับมันป่น <laughs> เก็บปีกินกับป่นครับผม นี่แหละครับ
เอาไปหมก
เอาไปหมกดิ โอ้ บรรยากาศทางบ้านเฮาไหม โอ้ บ้านเฮาก็ตกตัวนี้ บ้านน้องย่างพุ่นไหม อ.นำโชค
มันแหล่ไปเบิดนั่นล่ะ
มันแหล่ไปหมดตัวนี้ โอ้ อยู่ทางบ้านของน้องย่าง บ้านอู๋นำไชยก็ตกครับผม สงสัยอำเภอไชยวานปกคลุมไปหมดตัวนี้
ค่ะ
ครับ อยู่ทางนี้ก็สุดยอดคือกันครับ ตะกี้เป็นป่ายางหมดเลยเนาะ อ.นำโชค
แม่นค่ะ
เพิ่นก็เลยตัดถิ่มไว้ถ้าเลี้ยงวัว ปลูกหญ้า มีแต่ตอเด้อครับ เตะบอลบ่ได้เด้อเนาะ อ.นำโชค
ค่ะ
เตะตอ <laughs> นึกว่าแม่นตอมันไม่ผูกไว้กับงัวเนาะ แต่ก็ผูกได้เด้อเนาะ
ได้
วักเอา เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกัน ก่อนสิจบคลิปครับท่านผู้ชม อาจารย์พานทองวันที่ 1 ตุลาคม 68 ครับ 3 ตัวบน 832 2 ตัวล่าง 35 เม็ดเดียว แคปหน้าจอได้เลยครับผม นี่แหละครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เป็นเพียงตัวเลขให้ FC ครับ อ.นำโชคมัก 53 แม่นบ่
ค่ะ
โอ้ ชอบ 53 อู๋นำไชยกะมัก 83 ต่อไป ตัดเลนเอาครับท่านผู้ชม บนล่างไปเลย 83 ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วตัวนี้ ทางพุ่นไหม ทางครึ้มคัก
มันครึ้ม
อ๋อ ท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลย แต่ว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว เอา 8 นาทีพอดีแล้ว อ.นำโชค
ค่ะ
<laughs> ได้เวลาสิปิดคลิปแล้วครับ ให้ได้ 8 นาทีกว่าๆ ก่อน นี่แหละครับ เสริมเวลาจักหน่อย เอา ท้ายคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ก็ขอบคุณอาจารย์พานทองเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง มั่นหมานนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ